สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปล้วงลึกทุกเรื่องราวของนักสู้เลือดใหม่ในประเทศไทย กับรายการ New Gen Warrior ทาง True Martial Warrior ครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับศาสตร์การต่อสู้ที่รวบรวมเอาศาสตร์การต่อสู้ทั้งหมดมารวมกัน เรียกว่า Mixed Martial Art นี่หรือว่า เอ็ม เอ็ม เอ นั่นเองครับ รวมทั้งยูโด เทควันโด มวยจีน มวยปั้ม มวยไทย โอ้โห เยอะแยะหมดเลย รวมกันได้ยังไงครับ ไม่มีใครที่จะอธิบายถึงศาสตร์การต่อสู้นี้ได้ดีและลึกซึ้งเท่ากับเขาคนนี้อีกแล้วครับ คนคนนี้เขาเป็นมือหนึ่งของ เอ็ม เอ็ม เอ ในประเทศไทยเราครับ และตอนนี้เขาโกอินเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว เขาคือคุณตองชนนพัฒน์วิรัชชัย New Gen Warrior ของเราในสัปดาห์นี้ครับ ไปพบกับเขากันเลยครับ โอเค ในเบรกแรกนี้ครับ เราจะมาคุยกันเรื่องราวของ เอ็ม เอ็ม เอ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณตองแล้วนี่คุณตองของเรานะฮะ
ครับผม
จะมาเล่าให้เราฟังว่า เอ็ม เอ็ม เอ หรือว่า Mixed Martial มันย่อมาจากอะไรนะ เอ็ม เอ็ม เอ
Mixed Martial Art ครับผม
เอ็ม เอ็ม เอ คืออะไรตอง
ครับผมอ่าก็ต้องเท้าความไปก่อน เอ็ม เอ็ม เอ มัน อ่าคือการ อ่านำเอาศิลปะต่อสู้ทุกแขนงมาสู้กันในกติกาที่เป็นกลาง ก็จะเรียกได้ว่า เอ็ม เอ็ม เอ คือชื่อกติกา
เอ็ม เอ็ม เอ คือชื่อกติกาอ๋อ
ครับ ในขณะเดียวกันมันก็เป็นชื่อของ ศิลปะการต่อสู้ชนิดใหม่ด้วย
โอเค เอ็ม เอ็ม เอ เกิดขึ้นมานานหรือยังครับ
เอ็ม เอ็ม เอ ถ้าพูดกันจริงๆ เอ็ม เอ็ม เอ เกิดขึ้นไม่นานครับ แต่ว่าก่อนจะมี เอ็ม เอ็ม เอ มีการเรียกแบบอื่นๆหรือมีการต่อสู้แบบนี้มานาน
โอเค
มากๆแล้ว
เรียกว่าอะไรมาก่อน
ก็ต้องเท้าความไปก่อนว่าตั้งแต่สมัยโบราณที่หรือสมัยไหนก็ตามที่เราเคยเห็นศิลปะต่อสู้ต่างๆ
ครับ
เอาง่ายๆ เห็นมวยสากล
อ่า
กับ เทควันโด
อืม
เราก็อยากเห็นเขาต่อยกัน
ถูกใช่
อ่า
มันทำไมเหตุผลว่าทำไมเกมเกม fighting ขายดีเออ
อ่า มันต้องลุยกันอะไรดีกว่า
เออ
มีท่านู่นนี่ มีกิมมิคของเขา
อ่า
พอมันเกิดการเอามาสู้กันจริงๆอะครับปัญหาคือแล้วจะสู้ยังไงให้มันแฟร์
ครับ เออจริงนะคุณผู้ชม เวลาเวลาเราเอามวยไทยไปต่อยกับมวยปล้ำเอาไงเอาใครชนะ ตัดสินยังไงอ่ะเออตัดสินยังไง
อ่า จริง อย่างที่เคยมีก็คู่หยุดโลกมูฮัมหมัดอาลีเจอกับ
ครับ
อันโตนิโออิโนกิ
โอเค
อันโตนิโออิโนกินี่เป็นนักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่น
นักบอลญี่ปุ่น
คางแหลมๆ เจอกับมูฮัมหมัดอาลีนี่รู้จักดีนะ
อ่าจ้ะเป็นมวยแบบ
นัก เป็นเป่ากบไม่ใช่นักมวยเลย
หนักหน่วง
<laughs> โอเค
เอาเอาถังมานี่
<laughs> ก็ อ่าก็มูฮัมหมัดอาลีเนี่ยก็ใส่นวมใส่รองเท้ามวย
ครับ
อิโนกิก็ใส่รองเท้ามวยปล้ำมือเปล่า
คือเรียกว่า prop คนละเรื่องเลย
อ่า
เออเออ
ถ้าเคยอ่านพวกบากิพวกอะไรก็แบบเป็นการต่อสู้ที่นู่นนี่นู่นนั่นนู่นไหนแต่ความเป็นจริงคือเปิดเกมมาเลยแก้งอิโนกิลงไปนอน
เออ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 
อาลีก็ขึ้นมาดิอิโนกิก็ลงมาดิ
เออ
อ่าแต่อิโนกิก็เตะทั้งที่นอนเตะขาเตะขาเตะขาอาลีก็วิ่งหนีวิ่งหนีปีนเชือกก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วนั่นมัน
ก็จบลงทำนองนั้น
ก็เป็นเป็นเป็นภาพค่อนข้างตลกพอสมควรแหละเอางี้ดีกว่า
ก็ ว่าอย่างนั้นแต่
คือไม่รู้จะแข่งกันไงเพราะกติกามวยสากลคงไม่ได้นอนแล้วมั้งนะฮะแต่ว่ามวยปล้ำเนี่ยเขานอนกันเป็นปกติ
อ่า ใช่ เขาก็ไม่กล้ายืนต่อยกับนักมวยสากลเพราะเพราะมันก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ก็แสดงว่า ศาสตร์การต่อสู้ที่ต่างประเภทกันมาสู้กัน
ใช่ เกิดปัญหา
กติกากลางสำคัญมาก
ใช่
อืม
ดังนั้นก็เลยมีในสมัยก่อนๆเขาก็ยกให้ว่าที่บราซิลเนี่ยมันมีเกิดการแข่งขันที่ว่าบาริทูสหรือถ้าเขียนเป็นภาษาตัวอังกฤษก็คือบาริทูโดแปลว่าทำอะไรก็ได้ทำได้ทุกอย่าง
อ๋อเป็ด
ทำได้ทุกอย่าง
<laughs> แบบแบบเฮ้ยทำอะไรก็ได้อ่าโอเค
อ่าซึ่งในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า เอ็น เอช บี
เอ็น เอช บี แปลว่า
คือ no hold bar ไม่มีกติกา
อ๋อแบบมวยมวยวัดเอออย่างนั้นอืมอืม
ทำไปเลย อ่าเต็มที่แต่ปรากฏว่ามันเกิดมีกลุ่มตระกูลตระกูลหนึ่งที่ดังมาจากการต่อสู้แบบนี้คือตระกูลเกรซี่
ครับ เกรซี่
เกรซี่เนี่ย
เป็นชนชาวอะไร
เป็นชาวบราซิลฮะ
บราซิลโอเค
ใช่ตระกูลเกรซี่เนี่ยเขารับถ่ายทอดวิชายูโดมาจาก อาจารย์มิซึโยะไมเดะ
ครับ
อาจารย์มิซึโยะไมเดะเนี่ยเป็นนักยูโดรุ่น แรกเริ่มเลย
บุกเบิกเลยอ่าฮะ
ที่เดินทางมาที่อเมริกาถ่ายทอดแล้วก็มาที่บราซิล
อ๋อครับผม
แล้วก็ถ่ายทอดให้ตระกูลนี้
ครับ
แล้วตระกูลนี้ก็ หว่านเมล็ดพันธุ์ผลิตลูกออกมามากมายเป็นระดับเมฟๆแล้วก็ส่งแข่ง
โอเค ครับผม
คนที่เป็นตำนานนั้นคือฮิกสันเกรซี่ก็แข่งใน
อืม
บราซิล
ครับ
ดังมากจนเขามั่นใจคราวนี้ก็เลย
ดังมาก
มาที่อเมริกาแล้วจัดแข่งขันที่แบบต้องการทำอย่างเงี้ย Vale Tudo เนี่ยแหละแต่ต้องการทำในอเมริกาใช้ชื่อว่ายู
อ่า อืม
เอฟ ซี หรือ Ultimate Fighting Championship
Ultimate Fighting จะเอาแล้วมาแล้วคือย้ายจากบราซิลมาอเมริกาไอ้ไอ้มวยมั่วๆเนี่ย
Fighting Championship เริ่มคุ้นชื่อเริ่มคุ้นชื่ออ่า ใช่ อ่า
เอามาตั้งเอามาตั้งเป็น Ultimate Fighting Championship
ก็เลยบอก เลยว่าท้าทุกศิลปะต่อสู้คราวนี้ก็ก็มากันเต็มเลย
คือกลายเป็นว่าโลกได้เห็นว่าศิลปะการต่อสู้ต่างๆที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยเอามาสู้กันแล้วมันจะเกิดผลยังไงบ้างโอ้น่าสนุกมากจริง
มาสู้กัน เป็นยังไงใช่โดย โดยสู้ในกรงอ่ะ
มีหน้าถึงได้ฮิตเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ ฮะ
พูดถึงกรงทำไมต้องกรง
อืม เพราะว่าถ้าไม่ใช่กรงก็ตกเวทีสิครับ
เอามวยปล้ำยังมีมีแค่เชือกเลยอ่ะ
ก็ตกก็เขาก็ตกเวทีกัน
อ๋อใช่อ๋อคือเขาไม่อยากให้ตกเวทีเขาอยากให้สู้เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ
เห็นเห็น ใช่
เขาเรียกอะไร
สู้ได้ต่อเนื่อง
สู้กันจนจนต่อเนื่องอ๋อโอเคคือไม่มีการมาดราม่งดราม่าวิ่งรอบเวทีอย่างนี้ไม่มี
ต่อเนื่อง ครับผม ใช่คราวนี้อ่าพอมีการแข่งขัน
ต่อ
ยู เอฟ ซี ขึ้นมาปรากฏว่าผู้ที่ชนะจริงๆเนี่ยไม่ใช่ศิลปะอะไรเลย ก็คือลูกชายคนหนึ่งของตระกูลเกรซี่แหละคือ
อ๋อไม่ไกลตัวเลยอืม
ฮอยเกรซี่ซึ่งตัวเล็กมาก
เหรอ
ตัวเล็กมาก
โอ้โห
จับเขาลงไปนอนแล้วก็จับคู่ต่อสู้หักแขนชนะได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ารัดคอซ้ำแล้วซ้ำเล่า
โอ้โห โอเค โอเค
อ่าจนโลกรู้จักกับบราซิลยูยิสู
แล้วแล้วแล้วเวลาเขาอย่างเงี้ย
ฮะ
ที่บอกว่าเป็นกติกาเป็นกติกาเนี่ยกติกาของ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยเขาแพ้ชนะกันยังไง
ในยุคแรกก็คือยอมแพ้แพ้
ยอมแพ้ยอมแพ้เองเนี่ยเหรอ
ยอมแพ้ตบยอมแพ้
คือสู้สู้สู้กันสู้สู้กันอยู่แล้วก็
สู้ไม่ได้ยอมแพ้
ยอมไม่ได้ยอมแพ้โอเค
โดนทำให้ยอมแพ้โดนทุบจนหลับไปแล้วนั่นนี่คือยุคแรก
โอเค
ทุกศิลปะเอางัดของตัวเองมาลุยกัน
อืมจนกว่าจะยอมแพ้กันอืม
ใช่ แต่คราวนี้โลกก็เลยรู้จักว่าศิลปะที่มัน work เนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง คือ
อ่า
มวยไทย
ครับ
มวยสากล
อืม
มวยปล้ำอยู่บราซิลยูยิสู
โอเค
หลักๆคือนี้สี่อย่างถ้าฝึกฝึกเหล่านี้ได้โอเคอยู่สามารถเป็นนัก เอ็ม เอ็ม เอ ได้สบายๆ
อืมโอเค
อืม คราวนี้ตอนนั้นโลกตื่นเต้นกับท่านอนใครนอนเก่งได้เปรียบทำนองนี้
ใครนอนเก่งได้เปรียบ
เพราะคนเราไม่เคยนอนสู้กัน
ใช่
พอลงไปนอนปุ๊บ
แต่ เอ็ม เอ็มเอนอนสู้กันเหรอ
ใช่
เหรอ
นอนก็สู้ได้พอนอนปุ๊บแล้วยังสู้ต่อมันเหมือนแบบเรา มันอารมณ์มันเหมือนเสือลงน้ำไปก็เสร็จจระเข้ครับ
เอาถูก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 
ใช่ไหม
เออไอการนอนสู้กันเนี่ยมันไร้กาจยังไง
นึกภาพว่าเราเคยยืนชกคน
เออ
อยู่ๆลงไปนอนกับพื้นการชกก็ไม่มีแรงแล้วครับ
เออ ใช่ใช่ใช่ไงเพราะว่าบางทีมันต้องใช้แรงจากลำตัวส่งนะ
แค่ชกขึ้นบนก็ไม่มีแรงแล้ว ใช่
ตอนนี้พอนอนนอนแล้วไงอ่ะ
ก็โดนหักแขน รัดคอหรือหรือแม้แต่แค่โดนกดเอาไว้ก็เหนื่อยแล้วลองนึกภาพโดนเพื่อนตัวใหญ่ๆกดทับ
อืม ดิ้น ไม่ไม่หลุดเหนื่อย
ก็ก็จะหมดสภาพอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะได้เปรียบในเกม เอ็ม เอ็ม เอ ทำให้คู่ต่อสู้ล้มให้ได้
ใช่ในยุคแรกๆจะเป็นแนวนี้
อ๋อเอ้าพูดพูดถึงว่ายุคแรกไปวัดไปวัด
อ่า
เอ็ม เอ็ม เอ มีหลายยุคเหรอ
มีหลายยุคครับ
เหรอ
ครับผม
แล้วแล้วตอนนี้อยู่ในยุคไหน
ตอนนี้เข้ายุคที่สามแล้วพอมายุคนี้มันเป็นยุคที่เริ่มมีการ apply ศิลปะเทคนิคทักษะวิชาการกีฬามากขึ้นซึ่งสิ่งที่ต่างกันจริงๆมันไม่ใช่ท่าทางที่เราเห็นภายนอกมันอยู่ในนี้
ครับ
มวยไทยมวยจีนคาราเต้ ถ้าดู เค วัน ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนญี่ปุ่นก็ไปเล่นคาราเต้หลายคนนักคาราเต้เจอนักมวยไทยต่อยกันถ้าดูเห็นผลแบบคนที่ไม่ได้ฝึกมามันก็เหมือนกันน่ะใส่นวมถอดเสื้อ
อืม
มันก็มวยไทยแต่จริงๆแล้วไอ้ที่อยู่ข้างในจังหวะการเข้ากันไอเดียความคิดมันต่าง
เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยเปิดโอกาสให้ศิลปะการต่อสู้ต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็มาลองปะทะกันจริงๆถูกไหมเออ
ใช่ ครับผมมันก็เลยเปิดเปิดกว้างและได้เห็นภาพความจริงมากขึ้นภาพที่กว้างขึ้นของศิลปะต่อสู้จริงๆ
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ของ เอ็ม เอ็ม เอ ในสายตาของชาวโลก
ครับผม
ส่วนหนึ่ง
อ่า
เชื่อว่ารุนแรงคุณมองยังไงว่าแบบมันเป็นกีฬาที่อันตรายจริงเหรอ ผมว่าผมไม่สำหรับผมผมรู้สึกมันอันตรายนะ
คือผมว่าอันตรายแต่ผมตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ
เออ
โอเค แต่ว่ามันก็ ทำให้ได้ ได้เห็นศาสตร์ได้เห็นความเป็นจริงของการต่อสู้มากขึ้นแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันมันมันโอเคอ่ะมันไม่ได้รุนแรงอย่างนั้นถ้าเราทำถูกวิธี
อืม แต่ว่าที่เห็นที่เห็นแข่งกัน คิ้วแตกแตกเลือดอาบเลยอ่ะไม่ไม่รุนแรงจริงเหรอ
อืม ก็ต้องถามก่อนว่ากีฬาอาชีพ ระดับ top top เนี่ยมีกีฬาไหนไม่รุนแรงบ้าง น้อยมาก
ไปตอง
เปตองก็อาจจะหล่นทับนิ้วเท้าได้ด้วยซ้ำแต่ถ้าพูดกันจริงกีฬาที่มันมีความเป็น
<laughs>
combative มีความเป็นการปะทะการแข่งขันระยะประชิดอะไรเยอะเนี่ยมันก็รุนแรงหมดจะบอลจะบาสจะเทนนิสจะแบด
อ่าการปะทะ ต่อสู้
เอ็ม เอ็ม เอ ที่เราดูเป็นระดับ top ของโลกมันก็เป็นหนึ่งในนั้นดูรุนแรงมาก
อืม
ต่างกับระดับล่างลงหรือสมัครเล่น
อืม
แต่โอเคถ้าพูดถึงระดับสูงถึงขั้นที่ผลวิจัยที่อเมริกามหาลัยในอเมริกาทำผลวิจัยออกมา
ครับ ครับ
มวยไทยมวยสากล เอ็ม เอ็ม เอ ในแง่ของความบาดเจ็บสะสมทั้งหมด เอ็ม เอ็ม เอ ปลอดภัยที่สุด มวยสากลอันตรายที่สุด
เดี๋ยวนะคุณพูดคำว่าความบาดเจ็บสะสมแปลว่าอะไร
อืม เอ็ม เอ็ม เอ ลองคิดดูที่บอกแตกเยอะใช่ไหมฮะเพราะนวมมันเล็กนวมมันเล็กมากสี่ออนเองมวยสากล
ครับครับใช่ใช่ใช่เลือดอาบเลยอะ โอเค
นี่ใส่สิบกว่าออน
หนา
หนากว่าเยอะ
อืม
มีการแตกมีการอะไรแต่มวยสากลโดนต่อยล้มนับ หนึ่ง สองถ้าไหว ลุกต่อตาลอยลุกสู้ต่อ
อ่า
เอ็ม
โอเค
เอ็ม เอ โดนต่อยล้ม กรรมการปล่อยให้ซ้ำตึ้ม หมดไม่มีการป้องกันตัวเกิดขึ้นหยุดจบการแข่งขันทันที
เอาว่า เอ็ม เอ็ม เอ จบง่ายกว่า
ครับนี่คือข้อหนึ่งจบง่ายจบเร็วกว่า
จบเร็วกว่า อืม
ข้อสองอย่ามองแค่ตอนแข่งตอนซ้อม ถ้าคิดแบบโง่สุดๆครับ
อ่ะ
อ่าปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวัน
ครับ
ถ้านักกีฬาอาชีพซ้อมสักผมไม่ถูกหรอกแต่อาตีว่าสองร้อยวัน
ครับ
มวยสากลซ้อมสองร้อยวันต่อยหัววันละ ผมว่ามีเกินห้าร้อยหมัด
โอเคใช่แน่นอน
คูณสองร้อย
ครับ
ก็ไม่ต้องนับแล้ว
ตุบตับตุบตับตับเรียกอ๋อแปลคุณพูดอย่างนี้แปลว่า เอ่ออาการบาดเจ็บสะสมหรือว่าอาการช้ำ
ใช่
อ่าอาการช้ำจากจากการซ้อมและการต่อสู้จริงๆในแมตช์ก็ตาม
ใช่
กีฬามวยสากลหรือมวยไทยมีโอกาสช้ำมากกว่า เอ็ม เอ็ม เอ
มากกว่าแต่มวยไทยก็ลดลงมากกว่ามวยสากลเพราะมวยสากลโฟกัสที่หน้าอย่างเดียวเลย
ใช่อ่าใช่ใช่ใช่
พอ เอ็ม เอ็ม เอ นี่มีต้องเจ็ดห้าวันนี่แบ่งไป ปล้ำสักวันสองวันละปล้ำสองวันต่อยจริงแค่สองวันสองวันจากสองในห้านี่ต่างกันเยอะนะฮะ
ครับครับเอาละครับคุณผู้ชมครับรู้จักกับ เอ็ม เอ็ม เอ ไปแบบค่อนข้างลึกเลยนะฮะทั้งทั้งเรื่องของอันตรายที่เกิดขึ้นว่าอันตรายจริงหรือเปล่า safe ไหมแล้วก็เล่นกันอย่างไรกติกาเป็นอย่างไรมีต้นกำเนิดอย่างไร เอ็ม เอ็ม เอ คงไม่ใช่ของใหม่แล้วคุณผู้ชมแล้วครับตอนนี้ฮะแต่ว่าในเบรกหน้าครับเราจะมาดูซิว่าผู้ชายคนนี้รู้จักกับ เอ็ม เอ็ม เอ ได้ยังไงและเขาก้าวมาสู่ความสำเร็จในอาชีพนี้ได้อย่างไรสักครู่เดียวครับ